ครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับ หมอน้อยกุยบุรีครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็มาเปิด ลานคนใช่ไหมหมอ
ใช่ครับ
วันนี้กี่เปิดเนี่ย
24เปิดครับที่แน่ๆ
24เปิดทีเนี่ยยัง
ที่ว่าลงทะเบียนไว้แล้วนะครับแต่ว่าข้างนอก
ครับแต่ว่ายัง ได้ลงได้อีก
ครับยังเปิดรับสมัครตอนหน้างานอีกครับ
เราขาสมัครมีไหมหมอเนี่ยหรือว่า
1,000 บาทครับค่าสมัคร1,000 บาทครับ
ต้องมีรางวัลที่หนึ่งที่ต้องให้
รางวัลที่หนึ่ง5,000 รางวัลที่สอง3,000แล้วก็รางวัลที่สาม2,000ครับ
ครับ อ๋อครับ นี่ก็เดี๋ยวเล่ารอเวลาอีกสักประมาณทุ่มใช่ไหมหมอ
ครับเริ่มสมัคร1 ทุ่มแล้วก็เวลาเริ่มจริงก็คือประมาณ3 ทุ่มคือเริ่มแล้วก็จะมีรำวงมีอะไร
ครับ
แดนอะไรสนุกสนานเบื้องต้นครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวก็ติดตามอันตอนต่อไปนะ ยืนอ่านสินะ เอาวันนี้ก็งานวันที่16 กุมภาพันธ์ที่วัดหาดขาม ก็มีเงินรางวัลที่หนึ่งอะ 5,000ที่สอง 3,000ที่สาม 2,000ทีมละ15 คนนะใช้เวลา3 นาที มีผู้กำกับอยู่ข้างใน3 คน แล้วก็เริ่มต้นจาก3 ทุ่มมีทีมงานก็ เอน้องห้อย ทีมงานน้องตะปูน กำนันบอลทีม เจ๊แจ็คย่านเสือ เลโอฟาร์มผู้ใหญ่ธเนศหวังยาว รวมเพื่อนทิตี เก่งไรมะนาว อินเทิร์นฟาร์ม ทีมงานบางจอยรวมไทย ทิศพ่อผาน สีพี่น้องน้องคาม ไอ้ปากสะ ทิศน้องจอก อะไร มาดยางฉุมกระบะสิงบานทา ทีมงานผู้ช่วยเอียงบานล่าง ผมทีม บักโตโนครับสแตมบ้านนอก อันดาคามอบตอาร์ตคามนายกบุญรอด มอดน้องช่อนฟาร์ม จอยหลวมไทยทีมงาน ลาดเป็ดบ้านนอกก็คืนนี้ก็มีทั้งหมด24 คู่ หลานขนนะ ก็ติดตามกันเดี๋ยว มาพบกับหัวหลานขนอีกที วันนี้ก็ มีเยอะแสงสีเสียงอาหารกงอาหารกินมี บอกเนี่ยที่หาดขามถ้าใคร เคยเที่ยวก็เนี่ยเป็น วิธีอะวิธี คนหลานคนนะเขาก็มองเขาก็ว่าเขาจัดคนแรก แล้วก็โฆษกพร้อมแต่ว่าวันนี้ยังได้เวลายังจะรอเวลาอีกสักพักเครื่องเสียงพอได้ไหมเนี่ย
ว่าเล่นได้มันก็ต้องคนแหละ
สองคนแหละพี่จอยดูไว้เครื่องเสียงพี่จอยดูไว้
นี่วันนี้เรามาดีเจน็อตนะครับนี่ ดีเจน็อตมาเปิดที่งาน วัวหลานขนนะ
คนครับ
หลานขน
แดง
เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันครับ สนใจติดต่อได้ดีเจนะเกี่ยวกับ ดีเจนะจ๊ะเนาะนะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับผม วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับกับขอบคุณพี่เอนะครับกับเสียงเหน่อชนบทนะครับผม โอ้วันนี้บันทึกเทปโทรทัศน์นะครับ ขอบคุณนะครับผมสื่อมวลชนจากช่อง 7นะครับผม กราบขอบคุณกันด้วยนะครับ พี่เอส่งไกลๆหน่อยครับพี่เอ ครับขอบคุณมากครับผม ครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับผลิตภัณฑ์นะครับผมเครื่องเสียงดีๆผลิตภัณฑ์น้ำดื่มนะครับผมกับน้ำดื่มบีพัทนะครับผม สูงใกล้ๆไปครับพี่เอ ครับผม แบบนี้กุยบุรีครับคนนี้ครับผม
ใครไม่เคยเห็นของเถื่อนดูนะครับ
FC ครับ
กันมาเลยนะครับแต่ละทีมส่งตัวแทนมา
นี่ตัวจริงเสียงจริงครับผม
มาทำอะไรกันไม่เจอ
ทางนี้เลย
วันนี้ก็
ผ่านไปแล้วทีมงานส่งตัวแทนมาเลยนะครับ
เรือ
ลงมา
คนหลาน กำลังจะจับเบอร์เดี๋ยวไปดู
เอาที่มาแล้วนะที่มาแจ้งแล้วนะรอตะปูนรอตะปูน
นี่เห็นเขาว่ามีอเมริกา
รอตะปูน
อากา
รอตะปูนก่อนเลยรอตะปูน
ต้องจ้างชื่อว่าอเมริกาแล้วมั้ง
1 2 3 4 5 6 7 8
มาแจ้งเลยมาแจ้งเลย
จับเบอร์นะ
มา
จับเบอร์
สลับเปิ้ลรอแป๊บนึง อ่ะที่นี่นะครับ ตอนไหลไส้เอฟซี ครับ
แล้วก็กำนันบอสครับกำนันบอสได้ยัง
มีท่านนี้บังนะเวลา
อบตยังไม่ได้มาแจ้งนะครับมาได้เลยนะครับ
ทีมงานนี่ทีมงานอะไรครับ
ทีมงานท่าข้ามครับ
ท่าข้าม
เชิญ เอาไว้ได้ห้ามนะครับ เรามีสามชาครับพี่น้องครับ โยกได้ทุกคนเลย ชาวอยุธยา ตื่นเช้ามากินข้าวก็ไม่ได้เรามันช่างชอบใจกินไปกินมารู้ฟังแล้วมันก็ โอ้ยป่าเขาเราตะโกนโผล่แล้วครับ
ทั้งถอนทั้งปลูกเอ้าทั้งปลูกทั้งถอนทั้งถอนทั้งปลูกเฮ้ยทั้งปลูกทั้งถอนทั้งถอนถอนถอนปลูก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 ทั้งถอนถอนถอนทั้งถอนทั้งปลูกกันละกันตั้งแต่เช้ากันเริ่มชัก
ทีมงานได้ที่ยังไม่ได้มาลงทะเบียนนะครับมาได้เลยนะครับมาที่รักนะครับเพราะรถมันเต็มเยอะเลยนะ ทีมงานได้ที่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนเชิญนะครับ
เราที่ชวนหมู่กันไปกินอาหารทะเลดา อยู่นี่เหรอ ไปยังไงเรามันสิไปได้หมู่กันให้อย่างไรไปกินอาหารทะเลดาพอขึ้นได้เมื่อต้องไป
เหมารถเครื่องเสียงไฟเทคลมคาราโอเกะก็พี่ดา ไปไปไปเหมารถ ไปไปไปเหมารถ น้องฟ้าไปอยุธยา
สวัสดีครับ FC ครับนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ วัยรุ่นชนบทเสียม สำเนียงเหน่อบ้านลาดเพชรบุรี FC เป็นไลฟ์ไป ติดตามอยู่เหมือนกันครับ
รู้เรื่องครับ
ธีรพัฒน์1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ห่างเล่า อ่ะสวัสดี FC นะครับ สายบุญทุกท่านนะครับวันนี้ก็วัดท่าข้ามนะครับคืนสุดท้ายงานปิดทองฝังลูกระเบิดเอ้ย แหมฝังลูกนิมิตนะครับ ก็คืนสุดท้ายนะครับ ผมก็มาจากเพชรบุรีเลยนะครับครูแอนไม่ให้อยู่แล้วจ้างมา200มาไล่ไส้ อ่ะนะครับ เปิดแรกนะครับรอสักครู่หนึ่ง อ๋อ นายห้างป๊อก
แล้วไปอยู่เพชรมากูแอนก็เบื่อ
ไม่ได้เบื่อเขาจ้างมาเนี่ย
ออกมาไล่มานี่เลยนะ
นี่จ้างมา 200ก็ไปวิ่งคนล้างถนนต้นตาลบ้านลาดเพชรบุรีดิ
แล้วไปทำไม อ๋อ
ได้เปิดสุดท้ายโอ้โหหลับท้ายรถ
อันนี้ก็เป็น
ติดตามเลยนะครับเข้าไปดูได้
สนามแรกนะครับของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ณวัดหาดขามวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ67 นำทีมโดยหมอนน้อยจาบ๊อบนะครับ คนล่าง
นะครับ
แล้วทีมงานนายห้างป๊อกเชิญเลยครับ15 คน หมอน้อยกรรมการเข้าไปดูข้างในเลย ทีมงานเข้าไปดูข้างในเลยครับ ดูนะครับ ปล่อยหน้าไปให้อยู่ข้างล่างก็สุดเลยทีมงานหมอน้อยเชิญเลยครับข้างในลองไปดูดิมันยังไง
นี่ นายบาร์นอกแน่เลย
กติกาฟังกันดีๆนะครับ
สมบูรณ์
วิ่ง3 นาทีนะครับ เราจะมีกรรมการกลาง นาฬิกาก็อยู่ข้างล่างพวกนี้นะ ใครได้รอบมากที่สุดจะชนะนะครับแต่ถ้ารอบเท่ากันก็ต้องมาชิงกันได้ และ
ได้ชื่อแน่นอนนะครับเปิดแรกเลย
ผ่านสายไฟที่มีธงนะครับนับ1 รอบนะครับจำไว้นะ นายห้างป๊อกพร้อมไหมครับพี่เลี้ยง3
เฮ้
คนข้างในพร้อมไหม
ยเดี๋ยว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 เฮ้ยระวังเด้ออย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวก่อน
พร้อมไหม เดี๋ยวครับยังครับ
สมบูรณ์
พร้อมแล้วนะครับ เชิญเลยครับ
เอาต่อไปครับเป็นยังไงครับป่านอกป่านอกป่านอกเป็นยังไง
ฝากนะฝากนะ
หนึ่งเสาโอ้โห
ดูนะจะทำเวลานี้ไหม
ขายังแรงอยู่เป็นยังไง
ครับหนึ่งรอบ
เอา หนึ่งรอบ13 วิโอ้โห
หนึ่งรอบไปแล้วนะ
จับเวลาไปแล้วเอา ชิบหายแล้วสมบูรณ์ได้ขยายเป็นไงเป็นไงเอา โอ้โห
หนึ่งรอบมาแล้ว ฝากนะครับฝากนะครับสองรอบ
สองรอบ28 วิโอ้โห บไลใส่
สองรอบนะครับทำเวลามาดีนะครับ
โอ้โห ไอ้ที่แรกกันเร็วอ่ะโอ้โหไอ้ฮาอิจฉาคนข้างในไว้นี่สบายแม่งบไลใส่
ดูทีมงานตะวันซิ่งมั่ง สามรอบ
สามรอบผ่าน
สามรอบนะ
เอาเชิญแทน เฮ้ยแทนไอ้ตั๊กเลยเว้ย
เฮ้ยทำดูก็ตังกัน
มีครับ
3แล้ว เอา4รอบ
สี่ รอบ
ทำท่าแผ่วเลย
ฮะ
ทำท่าแผ่วแล้ว
เฮ้ยโอ้ย อะไรแพ้วะ สี่รอบทำไมมันช้ากว่าเดิมวะ
4แล้ว
ใส่เกียร์สโลว์เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยอย่ายอมนะเว้ยลากนะเว้ย
5 รอบ
ห้ารอบ
คนที่เป็นนอกก็วิ่งนอกเส้นนะครับวิ่งนอกเส้นทางนะครับ
เอามานอกก็วิ่งนอกเส้นนะครับนะ
เฮ้ยเบอร์ 3ด้วยนะครับเบอร์ 3
เบอร์ 3ใช่ไหม เบอร์ 3ไม่ไหว
สี่รอบมาแล้ว
เบอร์ 3สมบูรณ์ไม่ขยายไม่เคยแพ้
5 แล้ว
แต่ไหลใส่
5 รอบผ่านแล้ว
ห้ารอบเฮ้ยทำไมมันไม่ค่อยแรงวะไอ้เหี้ย โทษครับแหมโทษครับโทษครับติดตาคนเพ่งแบบนี้แหละ
5ผ่านไปแล้วดูเขาบ้าง
ดูใครครับ โอ้ยขาดไม่ยอมไหมไม่ยอม
6 รอบ 6 รอบผ่านแล้วครับ
หกรอบเอ้า
ถึงไว้นะครับ
เสมอเก้ารอบเสมอเก้ารอบมีไหมเบอร์เก้ารอบ
บาสามถึงไว้บาสามถึงไว้
มาเอาแล้วกันเลยมาเลย
6 รอบผ่านแล้ว
หกรอบหกรอบ มา
เอา 7 รอบ
เจ็ดรอบ
พี่เลี้ยงให้รับได้นะครับ
เจ็ดรอบ
เดี๋ยวเข้าไปดึงกางเกงกันละ
21 วิครับตอนนี้ครับเจ็ดรอบเสมอไม่เกินเก้ารอบเอ้า 5 4มาเลยเอ้า ห้ามเล่นการพนันนะครับพี่สีครับมันไม่ดีนะครับ ไหลไฟ
7แล้ว เอา 8 รอบ
แปดรอบ
2 วินาทีแล้วครับ8 รอบครับ
นะครับทำรอบไปได้8รอบกับ1เสาไฟฟ้านะครับ FC นะครับที่ผมต้องนับเสาไฟฟ้าเพราะว่ามันมีปัญหาเหมือนกันที่ไปถนนต้นตาลนะครับเสาไฟฟ้านี่ลามายังลาทำแล้วเลยค่าโฆษณาโอ้โห
เช็คดูดีนะครับ เริ่มแล้ว
เอาเริ่มวิ่งครับ
ออกไปแล้ว
ออกไปไหนเราโอ้โห
เอาอย่างนี้
อยู่ในวงเนี่ยมาแล้วมั้งไหลไฟ เอา
เพิ่มการรอทำท่าทำเบาครับ เอาหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ15 วิแหม
ทำเวลามาได้ดีนะครับหนึ่งรอบแล้ว
ไม่ดูไอ้เบิร์ดแรกมันเลยมันเป็นยังไงวิ่งกันโอ้โหจะตายเลย แต้องรีบ
หนึ่งรอบผ่านไปแล้วครับ
หนึ่งรอบ
สองรอบ
สองรอบเอ้า เฮ้ยเอาต่อมีกางเกงสีเขียวได้ไหมในสนามนะให้มันเข้ากันนะ
มาสามแล้วหนึ่งรอบ
เอ้ยมาอ๋อ
สองรอบแล้ว
เดี๋ยวไล่เรื่องเลย มาแล้ว
สามรอบผ่านไปแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สามรอบ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ดิ
สามรอบ สามรอบ
สามรอบผ่านแล้วครับ
สามรอบก็เริ่มสาวถึงแล้วนะโอ้โห มาสามทำไม
จับสาม
เฮ้ยมาสามเป็นอะไรพาไปดูกันดิเฮ้ย
สี่แล้ว
กางเกงจะลุกโอ้ยบาสามนะครับ
สี่รอบผ่านแล้ว สี่รอบผ่านไปแล้วครับดูเอาครับ
สี่ รอบ สี่รอบ
เฮ้ยมาสามแล้วกล้าฝืนเลย
มันเป็นยังไง แม่เกือบหลับอยู่แล้วกลับมาได้เฮ้ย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 อย่า
ห้ารอบ
อย่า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 โอ้โหมันเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่าเสียชื่อเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้ารอบ ห้ารอบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไปไปไปมาแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีต้องแข่งมีต้องแข่ง
เอาไปเฮ้
ยอมไหมครับยอมไหมยอมไหม
ย เป็นยังไง
เวลายังไม่หมดนะครับยอมไหม
เป็นยังไง เวลามันหมดลุกแล้ว
เวลาไม่หมดลุกขึ้นวิ่งได้นะครับ
เอ้ยเอาไงไอ้ทางเด็กครับ ไหวไหวไหวมาโอ้โห
ยังไงอยู่นะ
ยังไงเช่วยช่วยหน่อยโอ้โหชิบหาย ไอ้ข้างหน้าก็เหนียวข้างหลังก็เหนียวโอ้โหชิบหายแล้วเอา
เอาหกรอบ หกรอบนะ
แหม
คนนอกก็วิ่งรอบเส้นขาวนะ
คนที่อยู่นอกสุดก็อยู่นอกสักนอกต้นขาไอ้
เอายอมไหมครับพี่เลี้ยง
บัลลัง เป็นยังไงพี่เลี้ยงไหลใส่ เฮ้ยมีบางของไม่แพ้เนี่ย
วิ่งแป๊บเดียว
ทำไมอ่ะ
ไหลเยอะมาด้วย
เฮ้ยใครผีพูดที่ไหนแล้ว
เอาไม่ใช่เลย
นี่หลังถุงเขาเราได้กี่รอบ เขาก็เอาไปอัดฉีดเลยนะครับฉีดล้างคนนี้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวถ้าใครน้องก็ไปอาชีพได้เลย
ได้
ใช่ไหม
ก็มา
ใส่รถเพื่อนด้วยใส่รถ
เชือกยาวเลย คาแคนะครับรถยนต์นะครับก็เข้าไปล้างได้นะครับคิดค่าล้างค่า นะครับพี่เลี้ยงก็อยู่ได้3 คนนะครับบานอกนะครับห้ามวิ่งเข้าไปในเส้นขาวนะครับ
บานอกก็วิ่งรอบเส้นขาวอย่างเดียวนะครับ
นะ บานอกก็วิ่งดี บานอกก็วิ่งเร็ว
พี่เลี้ยงดูทั้งสามคนนะครับพร้อมแล้วยกมือ
เข้าที่
เดี๋ยวเพชรพร้อมไหมพร้อมไหมถ้าพร้อมยกมือเลยนะ ที่เหลือ3 คนถ้าพร้อมยกมือเลยครับ
เชิญ
เริ่มแล้วครับ
ออกไปแล้วครับตอนนี้ครับตา
ดูทีมงานบ้านนอกข้างหน้าหลังคาสังกะสีนะครับเดินผ่านนี่สนิมลุก
เฮ้ยทำไม คานไม่ค่อยแรง
ทำไม่แรงเลย
หรือว่าเขาเก็บแรงไว้
เก็บแรงก็ตอนเช้า
เก็บแรงไว้รอนะ
โอ้ เอาหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบผ่านแล้ว
หนึ่งรอบตรงนี้ครับบาคารนะครับของเสนกบ้านนอกนะครับ
เทพบุตรสุดซอยแล้วครับ
เสียนกบ้านนอกหรือโปรโมทที่ผ่านเลย
โอ้โห สองรอบ
สองรอบนะครับ ฮะ บาบาวิ่งแล้วทำไมอ่ะ
สองรอบผ่านแล้ว
วิ่งลำบากนะครับนะเพราะว่าข้างนอกก็ดึงข้างในก็ดึงนะครับมันจะวิ่งไปถอยหลังไป
สามรอบ
สามรอบเชิญทางโอ้โห
ดูจากเพชรบ้านนอกของบ้าน
เป็นยังไงครับ โอ้โห บานอกบานอก
สามรอบผ่านแล้ว
เป็นยังไงจะรวบไหมรวบได้ไหมครับ
ลงรวบได้
ทำไมอ่ะ
น่าจะรวบ
โอ้ ยเป็นยังไงนี่
สี่รอบ
สี่
สี่รอบแล้ว
รอบ สี่บาลองไม่ไหวเอาเสมอไม่น้องเอาโอ้โห
สี่รอบผ่านแล้วครับครั้งแรกของจะรับผู้ชมทุกท่านนะครับ
สี่
เกิดขึ้นที่วัดหาดขามด้วยนะครับ
รอบ ใช้เวลาไปนาทีครึ่งนะครับ
ห้ารอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบผ่านแล้ว
ห้ารอบ นะครับก็เจ้าของสถิติทำไว้15รอบนะครับ
ห้ารอบผ่านไป
ห้ารอบผ่านไปแล้วทำไมบาสามมันจะนอนล่ะ มันไร้เรื่อง
หกรอบ
หกรอบ หกรอบแล้ว
คนนอกวิ่งจะอยู่นอกสถานนะครับหกรอบนะครับ
ไม่เกินเก้ารอบ แล้วเมื่อคืนซ้อมไป12รอบโกงด้วยหาเอ้ยมันไร้เรื่อง
หกผ่านไปแล้ว
หกรอบ
เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ เจ็ดรอบ
เดี๋ยวที่นอกนะครับ
เลยเสีย
ทำเลยสักนิด
หาเสนกบ้านนอกครับเจ็ดรอบนี่มาวิ่งจ็อกกิ้งรั่วมาทำไมเนี่ยถามดู เสียนี่พาขามาวิ่งจ็อกกิ้งรั่วอะไรโอ้โห
หกแล้ว
เฮ้ยบาลองบาลองเฮ้ยบาลองเฮ้ยโอ้
เอาแปดรอบ
แปดรอบ
แปดผ่านแล้ว
บาลองบาลองดึงแล้วชิบหายแล้วบาลอง
บาลองไปอะไร
ฮะ
บาลองไปอะไร
ก็มันดึงบานอกมั่งดึงบาสาม ด้วยดาวเหรอจะร้อนนะเนี่ย
อะไร
ทหารใช่ไหมอุ้ยทหารใช่ไหมเฮ้ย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  ไป
แปดรอบนะครับ ไม่ชนรอบไม่ชนรอบ
ไม่ชนรอบนับไหม
ไม่นับดิ
อ่ะ ไม่ชนรอบไม่นับนะครับไม่อนุโลมให้8 รอบไปอีกก้าวหนึ่งเอ้าไอ้ของก้าวหนึ่งได้ไหม
ใครอยากจะรำใครอยากเต้นเชิญเลยนะครับ
ถึงจะตายไม่ยอมตายตายหอ